สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ และเราก็เดินทางนะคะมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะทุกคน โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้ววันนี้นะคะปอก็จะมาสุ่ม ไอ ดี บ้านแฟนคลับนะคะ รอบนี้นะคะปอได้คัดเลือกมาอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่ามีบางคนนะคะก็ให้ ไอ ดี ปอเนี่ยมาผิดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เอ่อ อย่างเช่นตัวเลขขาดตัวเลขเกินก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้คือบอกเลยว่าไม่มี ไอ ดี เสียแน่นอนนะคะ ไปฮะ เราไปเริ่ม ไอ ดี ของน้องคนที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะจ๊ะ จากน้องคนนี้เลยจ้า น้องเขาบอกว่าพี่ปอหนูชื่อน้ำใสนะคะ อายุแปดขวบค่ะ อยู่ปสองนะคะ เป็นห้องนอนโรงเรียนนะคะโอ้โห ห้องนอนในโรงเรียนซากุระของพี่โอปอ เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงทุกคน ไหน เอ่อ นี่ไง ปอเห็นจักรยาน ด้านนี้นะคะ คือมีจักรยานหนึ่งคันนะคะ จอดอยู่นะคะ แปลว่าต้องอยู่ข้างบนแน่ๆเลยเพื่อนๆโอ้ย ห้องนี้ชัวร์เลย มีกระถางต้นไม้นะคะ วางอยู่ด้วยนะ ฮู้ เข้ามาแล้ว เหมือนว่าน้องเขาเนี่ยตั้งใจว่าจะสร้างเป็นห้องพักที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ หรือว่าเป็นคล้ายๆหอพักใช่ไหม นี่ มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยค่ะ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ตรงพื้นนะคะ มีการตกแต่งนะคะ เป็นรูปหัวใจด้วย โอ้โห น่ารักชะมูเลยอึนี่ มีเตียงนอนนะคะ สองเตียงเลยนะคะ มีทีวีครบครันเลย แล้วก็มีห้องครัวด้วยนะ แก แล้วคือห้องครัวมีของครบเลย ตู้เย็น เตาหม้อ ที่ดูดควันก็มีนะ แล้วก็มีโต๊ะนั่งกินข้าวด้วยนะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะอุ้ย มีอ่างอาบน้ำด้วยเหรอเนี่ย ชอบเลยอ่ะ ทุกคนลองดูโดยรวมนะคะ จะบอกว่าการวางของตกแต่งเนี่ย น้องเขามีความสร้างได้เหมือนกับของจริงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปอก็เคยเห็นนะคะเพื่อนๆ โอ้ย และนี่นะคะคือ ไอ ดี ของน้องน้ำใสนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับ อุ้ย เราไปต่อ ไอ ดี ของน้องคนที่สองกันดีกว่านะคะ จากน้องคนนี้เลยนะคะ พี่ปอ หนูขอนะคะ หนูชื่อว่าน้องพลอยค่ะ อยู่ปสี่นะคะ ได้เลย แต่ว่าน้องเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขาสร้างอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ไง ที่เข้าค่ายลูกเสือ เฮ้ยถามจริงน่าจะเป็นที่เข้าค่ายลูกเสือจริงๆนะคะ โหนี่น้องเขามาสร้างตรงนี้เลยค่ะแต่ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยนี่ตรงนี้นะคะคือมีที่ตีแตงโมด้วยนะ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวคืออะไร ทำไมพอปอ กดตีแตงโมแล้วปอวาร์ปมาอยู่ตรงนี้พร้อมกับแปลงร่างด้วยล่ะฉันว่าเธอกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีไหมเพื่อน โอ้งงเลย อยู่ดีๆก็แปลงร่างเฉยเลยนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวปอกลับมาใส่ชุดนี้ก็ได้นะคะ <laughs> อ่ะวาร์ปไปใหม่รอบนี้นะคะปอจะไม่ตีแตงโมแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเหมือนเดิมนะทุกคนนี่ไงปอเจอแล้วรู้สึกว่าทางเข้านะคะจะอยู่ตรงนี้นะไปแล้วนะปึ๊บ ปึ๊บอ๋อไอตรงเนี้ยมันคือสะพานที่เอาไว้ข้ามมาฝั่งนี้นะคะและพอเราข้ามมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับชิงช้าเออเก๋ไหมส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีชิงช้าเหมือนกันนะคะแล้วก็ตรงนี้เลยค่ะน่าจะเป็นทีเด็ดนะโอ้โห ดูสิแกมันเหมือนสถานที่เอาไว้เอ่อเข้าค่ายจริงๆนะมีรอบกองไฟนะคะแล้วก็จะมีเต็นท์ด้วยนะนี่เลยก็คือเราเนี่ยเข้ามานอนในเต็นท์นะคะได้เลยนะแต่ว่าฉันจะมาเลือกเต็นท์สีชมพูนะคะเพราะว่าปอชอบสีชมพูใช่ไหมแล้วก็ตรงนั้นนะคะก็จะมีโต๊ะที่เอาไว้นั่งกินข้าวด้วยนะคะแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยมันคือที่ทำอาหารใช่ไหมเอาไว้ต้มน้ำหรือว่าย่างอาหารก็ได้นะเออเฮ้ยแกเลิศมากเลยอ่ะมีการตกแต่งนะคะด้วยต้นไม้เนี่ยค่อนข้างหลายต้นเลยนะคะนี่ตรงนู้นก็มีนะอ๋อนี่ตรงนี้นะคะก็จะมีจักรยานนะคะจอดอยู่เต็มไปหมดเลยนะเฮ้ยเก๋มากอะ แก น้องเขาสร้างโคตรเหมือนนะทำถึงมากๆเลยค่ะ ไอ ดี ของน้องพลอยเนี่ยสามารถเอามาทำเป็นสตอรี่ในเกมนี้ได้นะคะเย้ เก่งมากๆเลยและ ไอ ดี ของน้องคนต่อมานะคะคือของน้องคนนี้เลยค่ะพี่โอปอคะหนูชื่อว่าโอลิเวียนะคะอายุแปดขวบค่ะสร้างเองนะคะฮู้ชื่ออย่างสวยอะโอลิเวียเหรอลูกได้เลยจัดไปเลยค่ะนี่ไงได้แล้วนี่ไงบ้านแสนสวยของพี่โอปอแค่ชื่อ ไอ ดี เนี่ยก็ถูกใจปอแล้วนะเนี่ยไหนดูซิไหนดูซิ อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ทุกคน อะไรอ่ะก็คือตรงนี้นะคะจะมีประตูทางเข้าอย่างนี้เลยนะฟรึบโอ้โห เรามาถึงแล้ว คือตรงนี้นะคะจะเป็นทางขึ้นมาข้างบนด้วยนะ ฟึบ อ๋อ มันคือสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เฮ้ยเลิศมาก มาว่ายน้ำกันดีกว่านะจ๊ะอะป๋อมแปมป๋อมแปม <laughs> โอ้ยน่ารักมากเลยทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีน้องเป็ดด้วยนะ ไหนขอดูข้างล่างหน่อยสิ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีที่ขายอาหารด้วยไหนร้านนี้เนี่ยขายอะไรบ้างนะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนี่เองค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะกินข้าวด้วยนะ โอ้โห การตกแต่งนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีโต๊ะกินข้าวนะคะ ยาวมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยแล้วปอก็เห็นห้องที่อยู่ข้างบน เข้าไปดูกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น เราไปดูกันดีกว่า เฮ้ย ตรงนี้มีห้องด้วยเหรอ ห้องอะไรอะ ไหนดูซิ อ๋อ มันคือห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ ไหนขอดูชั้นนี้หน่อยซิ อุ๊ย บันไดลงมาแล้ว ว้าว มีห้องลับตรงนี้ด้วยนะ พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับของใช้ต่างๆนะคะเพื่อนๆ นี้เลยค่ะ โซนห้องครัวสีม่วงของน้องเขานะคะ โอ้โห น่ารักมาก แล้วก็โต๊ะทานข้าวนะคะ โซนนั่งดูทีวี แล้วก็ที่นอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีเปลของน้องๆของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคนคอมพิวเตอร์ของปอเองนะคะหูยเป็นบ้านที่น่ารักมากๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็มีของนะคะ อยู่ในตู้เย็นด้วยอ่ะ ดูสิของกินเต็มไปหมดเลย โหยค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และนี่นะคะก็คือ ไอ ดี ของบ้านน้องโอลิเวียนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สร้างบ้านมาให้พี่รีวิวนะ เรามาต่อ ไอ ดี ของน้องคนถัดไปกันเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปอคนสวยไป ไอ ดี ของหนูหน่อยนะคะหนูชื่อว่าน้องนับตังนะคะ อายุเก้าขวบค่ะ อยู่ปสามนะคะ ไปให้ได้นะคะ มันสวยมาก ไหนไปลุยกันเลย หูนี่ไง เมืองในฝันของพี่โอปอ เฮ้ย เป็นเมืองเลยเหรอ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เลยนี่นา และตรงนี้นะคะคือทางเข้า แกดูทางเข้าสิ คนสร้างชื่อ นับตังนะคะทางไปเมืองในฝันค่ะโหก็น้องเขาเนี่ยมีความนะคะสร้างตึกสูงด้วยแล้วก็ตรงนี้นะคะแอบมีก้อนเมฆนะคะอยู่ด้วยนะโอ้โหสวยมากเลยอ่ะไหนดูซิเราเข้ามาอยู่ในเมืองความฝันแล้วนะเอ่อตรงนี้นะคะมีข้อความเขียนว่าแคมปิ้งนอกบ้านค่ะก็จะมีของนะคะวางอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆอ๋อ อันนี้เป็นทางเข้าบ้านนะเฉพาะพี่ปอเท่านั้นหรอแล้วก็ เอฟ ซี พี่ปอนะคะไหนดูหน่อยทางไปสระว่ายน้ำหรอส่วนตรงนี้นะคะมันคือกรุณาล้างเท้าก่อนลงสระว่ายน้ำปะเฮ้ยเก๋มากอันไหนจุ่มเท้าหน่อยค่ะอะชึบชึบชึบเอาล่ะตอนนี้นะคะปอก็ล้างเท้าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมาล้างตัวด้วยนะมีฝักบัวนะคะอยู่เต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีข้อความนะคะเขียนว่าเข้าไปในบ้านส่วนข้อความตรงนี้นะคะทางไปสวนแครอทของพี่โอปอนะคะห้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำห้องน้ำหญิง แล้วก็ห้องน้ำชายนะคะก็คือว่าน้องเขาเนี่ยจะแปะข้อความบอกหมดเลยนะคะว่าตรงนี้คืออะไร เออเก๋มากเฮ้ยสวนแครอทของพี่โอปอคนสวยเก๋ มันน่ารักมากแกดูน้องเขาทำแครอทดิมีความนะคะเอาของเนี่ยมา mix ด้วยกันนะทำให้มันหน้าตาเหมือนแครอทเฮ้ย อุ้ยเก๋มากอะส่วนตรงนี้นะคะก็เขียนว่าห้องเลี้ยงเด็กค่ะทุกคนนี่ข้างในนะคะก็จะมีเปลนอนของเด็กแล้วก็ขวดนมขนาดยักษ์นะคะวางอยู่นะส่วนด้านบนก็จะมีของตกแต่งด้วยนะเนี่ยโอ้โหเก๋เกินไหนหมดยัง เอฟ ซี โอปอห้องครัวของพี่โอปอนี่ตรงนี้คือเป็นห้องครัวนะคะก็จะมีของใช้ครัวเรือนนะคะแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวแกแล้วคือโต๊ะกินข้าวอ่ะมันแบบมีความได้ feel นะเพราะว่าเรานั่งกินข้าวใต้ต้นซากุระแกเก๋ปะเก๋มากนะดูค่ะบรรยากาศอย่างดีอ่ะลมลื่นคือแบบว่ากินข้าวอร่อยแน่นอนน่ะแกเดี๋ยวปอจะเข้าไปดูในบ้านด้วยนะคะเฮ้ยมีต้นมะพร้าวด้วยเหรอเนี่ยปรึ๊บ ขึ้นไปข้างบนห้องนี้เฉพาะพี่โอปอเท่านั้นเฮ้ยทุกคนลองดูในบ้านนะคือน้องเขามีความตกแต่งในบ้านด้วยนะแสงสีค่อนข้างเยอะเลยทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะมีน้ำด้วยเหรอ อุ้ยทำไมน้ำรั่วล่ะคะโอ้ยตายแล้วในห้องน้ำคือมีน้ำรั่วด้วยไหนขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยแล้วกันนะฟรึบโอ้โห มุ้งมิ้งมาก มีของวางอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องพักผ่อนไหม เพราะว่าตรงนี้นะคะคือมีดนตรีนะคะให้เราซ้อมเล่นด้วยนะ มีโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็โต๊ะทำการบ้าน อ่า มีเปียโน มีชุดตีกลอง มีกีตาร์นะคะ แล้วก็จะมีที่เอาไว้นั่งนอนเล่นด้วยนะคะ โอ้โห แกคือน้องเขาแบบขยันมากเลยอะ หนูนับตัง หนูเก่งมากๆเลยลูก ทีนี้นะคะก็เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูรอบๆแล้วกันนะ ก็คือบริเวณรอบๆเนี่ยน้องเขาก็สร้างตึกสูงๆนะคะ เพื่อทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ สูงมากแม่ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ ไอ ดี ของน้องนับตังนะคะ โอ้โหเก่งมากๆเลยครับ เอาล่ะ เรามาต่อ ไอ ดี ของน้องคนต่อมากันเลยดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่าพี่ปอเนี่ยจะอ่านหรือไม่ แต่หนูขอให้พี่ไปรีวิวบ้านหนูให้หน่อยนะคะ หนูชื่อว่าน้องไม้นะคะ อายุสิบปี อยู่ป ห้านะครับ คาเฟ่ริมทะเลในฝัน อุ้ย แค่ชื่อเนี่ยนะก็พาพี่ชวนฝันแล้วค่ะ ทะเลในฝันหรอ อู้ เมื่อกี้เหมือนปอเห็นแล้ว เฮ้ย นี่เป็นคาเฟ่ทะเลในฝัน ดูบนหลังคาดิ เป็นไง อาหารยักษ์นี่หว่า พี่น้องเขาแบบว่ามีความเข้าใจทำนะ เก่งมาก มีคัพเค้กยักษ์ มีเกี๊ยว มีราเมงนะคะ มีไก่ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีการตกแต่ง โอ้โห แค่ด้านหน้าเนี่ยนะก็ชวนอยากให้เข้าร้านแล้วค่ะ ไหนขอดูหน่อยซิ ตรงนี้นะคะเป็นโซนแคชเชียร์เนาะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนว่าจะมีตู้กดน้ำด้วยนะคะ แกดูน้องเขาทำตู้กดน้ำดิ เก๋ปะ เออ อย่างเก๋เลยอะ แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะ เอาไว้นั่งกินอาหารนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ห้องครัว คนอื่นห้ามเข้า อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ แกคือห้องครัวสวยนะ ทำดีมากเลยอะ ดูตรงนี้สิ มีความแบบว่าจานเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็เราเนี่ยนะ อยู่แบบว่าข้างๆทะเลเลยนะ คือแบบวิวดีมาก ไหนขอดูชั้นสองหน่อยสิ อุ้ย ชั้นสองสวยอะ ตกแต่งนะคะไปด้วยต้นไม้หลากสีเลยค่ะ อุ้ยต้นไม้สวยมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะเหมือนจะเป็นเอาไว้ที่ถ่ายรูปเล่นป่ะ แล้วก็โซฟาเนาะ มีของวางเต็มไปหมดเลยนะคะ ตกแต่งสวยมากเลยอะ นี่ตรงนี้ก็มีนะคะ เฮ้ย เป็นแบบมุมถ่ายรูป มุมกินข้าวที่แบบโคตรดีเลยนะ แล้วก็สีสันน่ะค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีมุมถ่ายรูปสามหรอ มุมถ่ายรูปสาม อ๋อ เรามานั่งแล้วก็ยืนถ่ายรูปตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้คือมุมถ่ายรูปสองแล้วก็ตรงนี้คือมุมถ่ายรูปที่หนึ่งค่ะ โอ้โห ตรงนี้ก็สวยนะ เฮ้ย มีของวางแบบว่าเรียบร้อยมากๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีเต็นท์นะคะ เอาไว้นอนพักด้วยนะ เผื่อว่า โอ๊ย อิ่มแล้วว่ะ ก็ง่วง ก็มานอนในเต็นท์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีดอกมงดอกไม้นะคะ วางเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่สวยมากเลยอะ นี่เห็นไหม มานั่งเล่นชิงช้าตรงนี้ได้เลยค่ะ คือแบบว่าบรรยากาศโคตรดีอะ จริงทุกคนทำดีมากนะคะ ไหนขอดูมุมถ่ายรูปที่สองหน่อยสิว่าเป็นยังไงนะ นี่ไงขึ้นมาแล้ว แล้วไงต่อจ๊ะ ตรงนู้นหรอ น่าจะเป็นทางนี้นะคะ เฮ้ย ขยันมาก นี่ก็คือเราอะเดินขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะคะ โอ้โห บรรยากาศโคตรดีเลยอะคือเป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสวย แล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ โอ้โห แล้วคือแบบว่าเด่นมาก น่าสนใจมากๆเลยนะคะเนี่ย ว้าว เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เนี่ยปอก็ได้พาเพื่อนๆนะคะมาชม ไอ ดี ของเพื่อนๆกันนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะปอได้คัดมาอย่างดีเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบสร้างบ้านก็สามารถนะคะสร้างแล้วก็เอามาให้พี่เนี่ยรีวิวได้เลยนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นการสุ่มนะคะทุกคน ยังไงวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน